ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับวันนี้ก็ พามาอยู่ที่ลาดบัวขาวอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่า หลังจากที่ ได้ยก main truss ขึ้นไปวางทางด้านบนนะครับ ทั้งหมด2ท่อนนะครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็จะเหลือ ตัวโน้ตด้านหน้านะครับ ของปลาย truss นะครับก็ ทยอยเข้ามาเอามาประกอบแล้วก็ยกขึ้นไปติดตั้งทางด้านบนนะครับ ครับแล้วหลังจากที่ได้ยก main truss ขึ้นไปแล้วนะครับก็มาดูความคืบหน้าครับว่าเขาเตรียมการที่จะทำอะไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูความคืบหน้า ในส่วนต่างๆด้วยนะครับก็ มาครับตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ครับนี่ครับนี่ก็จะเห็นว่า main truss ทั้งสองท่อนนะครับก็ขึ้นไป วางทางหัวเสา ทางด้านบนเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ก็จะเหลือทางปลาย truss นี่นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ก็จะ ทยอยขนเอาชิ้นส่วนเข้ามานะครับแล้วก็ จะประกอบทางด้านล่างนะครับแล้วก็ยกขึ้นไป ติดตั้งทางด้านบนเลยครับ ในส่วนของ ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะ เคลียร์พื้นที่ออกนะครับ เคลียร์พื้นที่ทางด้านล่างนี้ออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ จะเอาอุปกรณ์พวก winch แล้วก็ lowering นะครับเพื่อที่จะเอามาสต็อกไว้ที่นี่นะครับ เพื่อที่จะเสร็จแล้วก็ หลังจาก main truss ด้านบนเข้าตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ก็จะยก winch แล้วก็ lowering ขึ้นไปติดตั้งทางด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ ทีมงานก็กำลังเคลียร์พื้นที่ทางด้านล่างออกนะครับก็ จะเอาไว้สต็อกสำหรับ winch แล้วก็ lowering นะครับก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ lowering 2ตัว แล้วก็ winch ใหญ่1ตัวนะครับแล้วก็ winch เล็ก1ตัวนะครับจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับที่จะเอามา เตรียมการกันไว้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันครับว่าจะมีอะไรอีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ เสาของ balance นะครับที่ จะต้องยก segment ข้ามไป ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เขาก็ขึ้นได้เยอะแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานเขาก็กำลัง มัดเหล็กนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเข้าแบบเทปูนนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นเสาของ balance นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีการเตรียมพื้นที่อยู่นะครับ ก็ จะเอาไว้สต็อกชิ้นงานนะครับ ชิ้นส่วนของ ตัวทัดนะครับ ก็จะมีทั้ง ปลายทัดนะครับที่จะต้องเอาเข้ามาอีก แล้วก็ winch พวก lowering winch lowering นะครับ ก็จะวางอยู่แถวนี้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็จะยกขึ้นไปติดตั้งทางด้านบนนะครับ หลังจากที่ main truss ได้ สไลด์เข้าตำแหน่งทั้งหมดนะครับ ก็จะยกพวก winch พวกอะไรขึ้นไปติดตั้งทางด้านบนนะครับ นี่ครับนะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ การก่อสร้างเสา รถไฟฟ้านะครับ ก็ จะเป็นสร้างเสาตอม่อขึ้นมานี่ครับ ก็จะเห็นว่าความคืบหน้าก็ไปได้เร็วนะครับ ถ้า ตรงนี้บริเวณนี้น้ำมันจะไม่ท่วมนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะ ก่อสร้างเสาไปได้รวดเร็วอยู่นะครับ แล้วก็จะเห็นตรงนู้นนะครับ จะเป็นทาง มอเตอร์เวย์ตรงที่ main truss ขึ้นไปทางด้านบนแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาก็ก่อสร้างได้เร็วนะครับ แตกต่างจากคลิปก่อนๆนะครับ ที่มาก็ยังไม่ได้ขึ้นขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำงานได้ไวนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้น้ำมันจะไม่ท่วมนะครับ จะเป็นที่สูงอยู่นะครับ ครับทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นมุ่งหน้าสู่ คลองไผ่นะครับ หรือไปทางแถวปากช่องหรืออะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวผมจะ สวิงมาทางขวานะครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆนะครับ ก็ทางด้านนี้นะครับ ก็จะไปมุ่งหน้าสู่ สีคิ้วนะครับ ไปทางด้านนู้นนะครับ สีคิ้วนะครับ ไปทางบ้านใหม่สำโรง ไปทางโคกกวดพูนนะครับ ก็จะเดินหน้าไปทางนู้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ในการก่อสร้างเสานะครับ ก็ รวดเร็วนะครับ ตอนนี้ครับก็ แดดจ้าอยู่แป๊บเดียวนะครับ เมื่อกี้นะครับที่ LG1 นะครับ ที่ลาดบัวขาวนะครับ แป๊บเดียวก็ ฝนก็หน่ำลงมานะครับ มีแดดอยู่เมื่อกี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับก็ฝนก็เทลงมาแบบนี้นะครับ ตกแรงมากนะครับ ตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ไก่พาชม ชาแนลนะครับก็มีนำเสนอความคืบหน้า ของแต่ละด้านนะพอเลยแล้วก็งานของแต่ละส่วนนะครับ หลังจากที่เรายก main truss ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ ให้ดูความคืบหน้านะครับ ระบบต่างๆนะครับ ก็ มีนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับ วันนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับ ก็เอาไว้ดูคลิปหน้าครับว่าไก่พาชมชาแนลจะมีอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับยังก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์แล้วก็ติชมเข้ามานะครับ แล้วก็ทุก คำแนะนำนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ยังไงก็ฝาก แนะนำช่องไก่พาชมชาแนลให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ที่สนใจและเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไก่พาชมชาแนลก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ